สวัสดีครับแฟนฟุตบอลจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ทุกท่านครับพบกับสรุปข่าวเลสเตอร์ซิตี้ประจำวันนี้กันนะครับ ก่อนที่จะรับชมคลิปนี้ครับอยากร่วมสนุกเชียร์กีฬามันแอดไลน์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ส่วนข่าวเลสเตอร์ซิตี้วันนี้เนี่ยเราจะมาเริ่มกันที่ครับ เลสเตอร์ซิตี้ของพวกเราครับได้ให้ความสนใจในการยืมตัวเซซาเร่ คาไซดี้นะครับ มิดฟิลด์ตัวกลางดาวรุ่งสัญชาติอิตาลีของทีมเชลซีในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ โดยที่จากข่าวล่าสุด ในแหล่งข่าวของอิตาลีนะครับได้รายงานมาว่าครับตอนนี้จิ้งจอกสยามของพวกเรากำลังสำรวจความเป็นไปได้ในการ ยืมตัวทางด้านของเซซาเร่ คาไซดี้มาร่วมงานในช่วงฤดูกาลนี้ครับ โดยที่ดาวเตะรายนี้เนี่ยสร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในศึกฟุตบอลโลก ชุดอายุไม่เกิน 20 ปีชิงแชมป์โลก เมื่อกลางเดือนนี้เองครับโดยทีมชาติอิตาลีครับเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศก่อนที่จะพ่ายกับทีมชาติอุรุกวัยไปได้0-1 พลาดการคว้าแชมป์ซึ่งในรายการนี้ครับทางด้านของเซซาเร่ คาไซดี้เนี่ยเป็นกองกลางตัวสำคัญของทีม เป็นดาวซัลโวประจำทัวร์นาเมนต์โดยลงเล่นไปทั้งหมด 7 เกมให้กับทีมชาติอิตาลียิงไปทั้งหมด 7 ประตูคว้ารางวัลดาวซัลโวของทัวร์นาเมนต์รวมไปถึงการคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์นี้ด้วยครับ นั่นก็ทำให้สโมสรเลสเตอร์ซิตี้ที่มีเอนโซมาเรสกาเนี่ยต้องการนักเตะรายนี้เข้ามาทำเกมในแดนกลาง โดยดาวเตะวัย 20 ปีครับเมื่อฤดูกาลที่แล้วเนี่ย ย้ายไปร่วมทีมเรดดิ้ง แบบยืมตัวครึ่งฤดูกาลลงสนามให้กับเรดดิ้งไปทั้งหมด 15 เกมแม้ว่าจะไม่พา เรดดิ้งรอดจากการตกชั้นแต่เจ้าตัวก็ฝากผลงานได้อย่างน่าประทับใจกับสโมสรเรดดิ้งในศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพ นั่นทำให้ผู้จัดการทีมของเราอย่างเอโซมาเรสกาครับซึ่งมีสัญชาติอิตาลีเหมือนกันกับเซซาเร่ คาไซดี้ก็อาจจะโน้มน้าวใจของเซซาเร่ คาไซดี้มาร่วมทีมได้ โดยเงื่อนไขยังไม่มีการเปิดเผยว่าทีมจิ้งจอกสยามของพวกเรานะครับจะเลือก ในการยื่นข้อเสนอเป็นการยืมตัว1ฤดูกาลหรือมีออปชั่นซื้อขาด ตัวนี้ก็ต้องรอติดตามกันอีกครั้งหนึ่งนะเพราะว่าสื่อในอิตาลีก็ค่อนข้าง โอนเอียงมาทางเลสเตอร์ซิตี้ของพวกเรานะครับโดยคาเซดี้ครับถือว่าเป็น wonderkid ที่น่าจับตามองมากครับเล่นในตำแหน่งกองกลางหมายเลข8หรือเรียกง่ายคือตำแหน่งของยูริ ติเลมันนั่นเอง โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมแข็งแกร่งนะครับโดยเฉพาะในทัวร์นาเมนต์ฟุตบอล U20 ชิงแชมป์โลกที่ผ่านมานี้เองครับ และทำให้หากเอโซมาเรสกาครับได้นักเตะรายนี้มาร่วมทีมก็จะทำให้แดนกลางของเลสเตอร์มีความสมดุลมากขึ้นนะครับเพราะว่าตอนนี้ในทีมต้องเสียยูริ ติเลมันและก็เจมส์แมดิสัน ออกจากทีมไป นั่นทำให้มาเรสกาครับต้องหามิดฟิลด์เข้ามาสู่ทีม และการคว้านักเตะดาวรุ่ง ที่มีพรสวรรค์รวมไปถึงต้องการหาประสบการณ์ นี่เลยครับเหมาะสำหรับคาเซดี แต่จากข่าวที่เลสเตอร์ให้ความสนใจและอาจจะมีการยื่นการเจรจาเข้าไปในเร็ววันนี้ครับ ก็มีการรายงานจากสื่อระดับ tier หนึ่งเลยก็คือฟาบริซิโอ โรมาโนครับ ได้ออกมาทวิตเกี่ยวกับ กรณีของทางด้านเซซาเร่ คาไซดี โดยโรมาโนครับได้กล่าวครับว่า เลสเตอร์ซิตี้ครับต้องการ ยืมตัวทางด้านคาไซดีแต่ว่านะครับสโมสรเชลซีเองเนี่ย ต้องการที่จะปล่อยนักเตะรายนี้ออกไปแบบยืมตัวสำหรับสโมสรในศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีหรือพรีเมียร์ลีกอังกฤษแค่นั้น เพราะทางด้านของสโมสรเชลซีมองว่าครับ คาไซดี้สมควรจะได้รับการลงเล่นในฟุตบอลลีกสูงสุดมากกว่า นี่ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้เลสเตอร์ของเราอาจจะชวดการยืมนักเตะรายนี้ แต่ก็ยังไม่แน่นะครับ หากทีมจิ้งจอกสยามครับมีวิธีการในการเจรจาและก็ยื่นข้อเสนอเป็นที่น่าพอใจสำหรับสโมสรเชลซีก็อาจจะสามารถดึงคาเซดี้มาร่วมทีมแบบยืมตัว 1 ฤดูกาลและไม่พ่วงออปชั่นซื้อขาด นี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนักเตะที่น่าจับตามองครับ แม้ว่าเจ้าตัวจะเพิ่งอายุ 20 ปี และเพิ่งย้ายมาร่วมทีมเชลซีเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่แล้วนี่เอง แต่ด้วยผลงานที่น่าประทับใจทั้งกับสโมสรเรดดิ้งและก็ทีมชาติอิตาลี นั่นทำให้อาจจะเป็นส่วน ที่จะมาเติมเต็มสโมสรเลสเตอร์ของเราในการลุ้นเลื่อนชั้นสู่พรีเมียร์ลีกอีกครั้งหนึ่งในฤดูกาลที่จะถึงนี้ครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งดีลที่น่าจับตามองครับ แต่ก็ต้องรอดูกันว่าครับเลสเตอร์ของเราเนี่ยจะประสบความสำเร็จหรือไม่ เพราะก่อนหน้านี้อย่างที่เราทราบกันครับว่าเราเองตอนนี้ ปิดดีลทางด้านของคอนเนอร์โคดี้และก็ทางด้านของแฮร์รี่วิงแล้ว แต่ยังไม่มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการ ก็ต้องรอติดตามข่าวนี้กันต่อไปนะครับก็ขอให้ได้แล้วกันครับสำหรับคาเซดี้ถือว่าเป็นมิดฟิลด์หมายเลข8ที่จะมาแทนยูริตีเลมันได้แบบ สมบูรณ์แบบจริงๆนะครับ ตัวนี้เองผมก็เชียร์ฮะ เอามาต่อกันที่ข่าวต่อไปหน่อยครับเป็นข่าวเกี่ยวกับการให้ความสนใจแจ็คสตีเฟนหรือแจ็คสเตฟเฟนนะครับในช่วงก่อนหน้านี้ของสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ของพวกเรา อย่างที่เราเข้าใจกันนะครับว่าตอนนี้เองเนี่ยเอนโซมาเรสกาครับต้องการนำผู้รักษาประตูรายใหม่เข้ามาสู่ทีม และมีการทาบทามไปที่แจ็คสเตฟเฟนซึ่งเป็นผู้รักษาประตูตัวสำรองของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ทางด้านของเอนโซมาเรสกา ทำงานร่วมกับเป๊ป กวาร์ดิโอลาเมื่อ 2-3 ฤดูกาลที่ผ่านมา จากข่าวล่าสุดนะครับทางด้านของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้เองได้ออกมากล่าวว่าสโมสรพร้อมที่จะขายผู้รักษาประตูรายนี้ออกจากทีม เพราะว่าในทีมก็มีผู้รักษาประตูมือ2รายใหม่เข้ามา นั่นทำให้สเตฟเฟนครับอาจจะมีโอกาสย้ายมาร่วมทีมเลสเตอร์ในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยเจ้าตัวครับเหลือสัญญาอีก 2 ปีกับสโมสรเรือใบสีฟ้า เมื่อฤดูกาลที่แล้วครับสเตฟเฟนเองเนี่ย ย้ายไปร่วมทีมมิดเดิลสโบรแบบยืมตัว 1 ฤดูกาลพร้อมลงเล่นไปทั้งหมด 44 เกมให้กับทีมเดอะโบโลพาทีมเข้าสู่รอบเพลย์ออฟของศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพแต่เป็นที่น่าเสียดายที่เจ้าตัวเองไม่สามารถพาทีมไปถึง รอบชิงและก็เลื่อนชั้นสู่พรีเมียร์ลีก นี่เป็นผู้รักษาประตูที่มีคุณสมบัติในการใช้เท้าบิวอัพเกมจากแดนหลังและก็มีจังหวะเซฟฟุตบอลหรือว่าการยืนตำแหน่งที่ค่อนข้างดี หากมาร่วมทีมเลสเตอร์ก็อาจจะทำให้ปัญหาผู้รักษาประตูซึ่งเป็นปัญหาใหญ่เมื่อฤดูกาลที่แล้วหลังจากที่แคสเปอร์ชไมเคิลได้ย้ายออกจากทีมไปก็จะทำให้เอโซมาเรสกามีผู้รักษาประตูมือหนึ่งที่ไว้ใจได้ ดีลนี้จะเกิดขึ้นก็จะอยู่กับสโมสรเลสเตอร์ของเราว่าจะยื่นข้อเสนอเข้าไปเช่นไร เพราะในทีมตอนนี้อย่างที่เราเข้าใจกันว่าเรามีผู้รักษาประตูมือ 1 และ 2 อยู่ในทีมนั่นก็คือแดเนียล เอลเซนและก็แดนนี่วอร์ดซึ่งจะต้อง แข่งขันกันในช่วง pre-season แต่หากได้แซ็คสเตฟเฟนมาเนี่ยก็จะทำให้สโมสรเองต้องปล่อย 1 ใน 2 คนนี้ออกจากทีมไป ก็รอติดตามครับว่าสโมสรเรือใบสีฟ้าจะตั้งค่าหัวของผู้รักษาประตูรายนี้ไว้เท่าไหร่ ก็ขอให้ดีลนี้เกิดขึ้นเพราะว่าเป็นอีกหนึ่งผู้รักษาประตูที่ฝีไม้ลายมือไม่ธรรมดาเพียงแค่เขาเองอยู่กับสโมสรใหญ่เกินไปนั่นก็คือแมนเชสเตอร์ซิตี้ทำให้โอกาสลงสนามเป็นตัวจริงนั้นน้อยลงนั่นเองนะครับก็ขอให้ได้ครับแซ็คสเตฟเฟนประสบการณ์มีครับทั้งพรีเมียร์ลีกแชมเปี้ยนชิพแล้วก็ทีมชาติสหรัฐอเมริกา มาต่อกันที่ข่าวต่อไปครับเป็นข่าวเกี่ยวกับการกล่าวคำอำลาของทางด้านเจมส์แมดิสันหลังจากได้ย้ายไปร่วมทีมสเปอร์ เมื่อช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานี้เองครับ โดยที่เราทราบกันนะครับว่าสโมสรจิ้งจอกสยามของพวกเราเนี่ยได้ปล่อยทางด้านเจมส์แมดิสันให้กับสโมสรท็อตแนมฮอตสเปอร์ไปในราคาค่าตัว 40 ล้านปอนด์บวก add-on ในอนาคตอีกประมาณ 5 ล้านปอนด์และทำให้แมดิสันจะมีมูลค่าทั้งหมด 45 ล้านปอนด์ จากตรงนี้ครับแมดิสันก็ได้ไปกลายเป็นนักเตะของ ไก่ดีทองท็อตแนมฮอตสเปอร์ไปที่เรียบร้อยและเจ้าตัวเองครับก็ได้ออกมา แสดงความรู้สึกผ่านโซเชียลมีเดียนะครับ โดยการกล่าวขอบคุณสโมสร ว่าเป็นสโมสรที่ปลุกปั้นเขาขึ้นมาเป็นนักเตะ ที่ยืนอยู่ในจุดนี้ได้ครับโดยแมดิสันเนี่ยเข้ามาอยู่กับสโมสรเลสเตอร์ของเราในช่วงอายุ 21 ปีและก็จะจากทีมไปในช่วงอายุ 26 ปีเขาฝากผลงานไว้อย่างมากมายกับสโมสรจิ้งจอกสยามของเราทั้งการพาทีมคว้าแชมป์ FA คัพครั้งแรกในประวัติศาสตร์สโมสรคว้าแชมป์คอมมูนิตี้ชิลด์และพาทีมจบ top five ถึง 2 ฤดูกาล โดยเจ้าตัวครับอยู่กับสโมสรเลสเตอร์ของเราครบ 4 ปีเต็มนะครับเหลือสัญญาอีก 1 ปีนั่นทำให้สโมสรจำเป็นจะต้องขายเขาออกจากทีมเพื่อนำงบประมาณก้อนโตกลับมาสู่สโมสร แมดิสันครับขอบคุณสโมสรและก็หวังว่านะครับในอนาคตเองเนี่ย เลสเตอร์เองจะกลับมาสู่พรีเมียร์ลีกได้ ก็ขอให้แมดิสันประสบความสำเร็จในเส้นทางการค้าแข่งในอนาคตนะครับถือว่าเป็นอีกก้าวหนึ่งที่ยิ่งใหญ่สำหรับแมดิสันหลังจากรุยได้กับสโมสรนอริชซิตี้มาที่เลสเตอร์ซิตี้ต่อด้วยท็อตแนมฮอตสเปอร์และมีชื่อติดทีมชาติอังกฤษนั่นเองครับเป็นกำลังใจให้แมดิสันครับขอให้ประสบความสำเร็จในอนาคตแล้วกัน ไปต่อกันที่ข่าวสุดท้ายสำหรับวันนี้ครับเป็นข่าวเกี่ยวกับการออกมาประกาศของสโมสรเลสเตอร์ซิตี้เกี่ยวกับทีมงานสตาฟโค้ชนะครับ โดยจากข่าวล่าสุดนะครับหลังจากที่เอนโซมาเรสกาได้เข้ารับหน้าที่เป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ครับสโมสรเองก็ได้มีการประกาศเกี่ยวกับทีมงานสตาฟที่จะอำลาสโมสรไปในวันนี้นะครับ โดย โค้ชผู้ฝึกสอนนะครับอย่างทางด้านของ ไมค์สโตเวลและอดัมแซดเลอร์ครับสอง คนนี้เนี่ย ได้อำลาสโมสรเป็นที่เรียบร้อยพร้อมกันกับราชนุเซนซึ่งเป็นโค้ชลูกตั้งเตะที่เข้ามาทำหน้าที่เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่แล้วนี่เองครับ และก็จะทำให้ทั้ง3คนครับจะไม่ได้ทำงานให้กับสโมสรของเรา โดยไมค์สโตเวลและก็ทางด้านของอดัมแซดเลอร์เนี่ยอยู่กับสโมสรมาอย่างยาวนานครับรวมๆกันแล้วเนี่ยก็27 ปีเลยทีเดียวโดยคนหนึ่งเนี่ยอยู่ไปทั้งหมด18ฤดูกาลและอีกหนึ่งคนอยู่ไปทั้งหมด9ฤดูกาลเป็น2สตาฟโค้ชที่เรียกได้ว่าเป็นคู่บุญกับสโมสรเลสเตอร์ทั้งการพาทีมเลื่อนชั้นมาสู่พรีเมียร์ลีกและก็คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกรวมไปถึง FA ครับการลงเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครั้งแรกก็มาจากการทำงานของทั้งไมค์สโตเวลและก็อดัมแซดเลอร์นะครับโดยสโมสรเองก็ได้กล่าวขอบคุณผ่านหน้าเว็บไซต์เป็นที่เรียบร้อยว่าสโมสรเองเนี่ยขอขอบคุณอย่างสุดซึ้งสำหรับการทำงานอย่างหนักของสตาฟโค้ชของเราทั้งสองคนและก็ขอให้ทั้งสองคนประสบความสำเร็จในอาชีพการงานในอนาคตด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะครับหลังจากที่ทางด้านของเอโซมาเรสกาเนี่ยเข้ามาทำหน้าที่เป็นผู้จัดการทีมเลสเตอร์ก็ได้มีการปรับเปลี่ยนโครงสร้างรวมไปถึงการกล่าวอำลาของสตาฟทีมงานในสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ของพวกเราด้วยนะครับ ก็ขอให้ทั้งสองรายนี้ประสบความสำเร็จในอนาคตรวมไปถึงราจุนเซ่นแม้ว่าจะเข้ามาฤดูกาลเดียวแต่ก็เข้ามาเปลี่ยนแปลงในเรื่องของลูกตั้งเตะให้กับสโมสรได้เป็นอย่างดีครับ นี่ก็เป็นข่าวทั้งหมดนะครับที่เกิดขึ้นในรอบวันที่ผ่านมาครับที่ตัวผมเองได้นำมาให้กับทุกท่านรับชมกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเป็นกำลังใจกับช่องในการคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับสวัสดีครับตัวผมเองขอร่ำลาทุกท่านไปก่อนด้วยคลิปสรุปข่าวเลสเตอร์ซิตี้ประจำรอบวันสวัสดีครับ